สวัสดีสมาชิกครับชวนชมรถครอบครัว SUV ดีเซล Turbo นะครับสำหรับคันนี้ขับ สี่ ขับ สอง ได้นะครับ รถสมบูรณ์มากๆนะครับ กับ Ford Everest นะครับ เครื่อง สองพันห้า ดีเซล ออโต้ Turbo ครับ คันนี้รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำรถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มาชมได้เลยครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ขายราคานี้เลยครับ เตรียมตัวมาขับกลับได้เลยนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รถสวยมากๆนะครับ สีสันสวยงามเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ระบบขับสองขับสี่ปกตินะครับ ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าครับ ภายในกว้างมากๆนะครับสำหรับ เอเวอเรสต์นะครับ บอกเลยว่ากว้างจริงๆ นอนสบายเลยครับสำหรับคันนี้ รถครอบครัวรถอเนกประสงค์เป็นให้ท่านได้แน่นอนนะครับ เป็นเจ็ดที่นั่งเบาะหนังระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ เอเวอเรสต์ต้องบอกเลยว่ากว้างแล้วก็ ใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับรุ่นนี้สไตล์นี้ใครถูกใจนะครับ ขับสี่ขับสองได้นะครับ ขับได้ปกติทุกระบบนะครับ เป็นรถของคุณลุงนะครับ คุณลุงดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ใช้งานมารถพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ มาชมมาเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะครับ ก็ถือว่า สภาพดีมากๆนะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสี่ เลยนะครับ คันนี้เป็นออโต้ดีเซล Turbo ขับสองขับสี่ ได้ทั้งสองระบบนะครับ ใช้งานได้ปกติภายในก็สวยกว้าง เบาะหนังเนียนๆเลยนะครับ มาชมเช็คทดลองขับนะครับ สมาชิกบ้านไกลไม่สะดวกเดินทางนะครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทยครับ มีบริการจัดส่งทั่วไทย รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ มีจอถอยหลังให้นะครับ คันนี้นั่งอยู่ตรงมุมซ้ายคนด้านหน้านะครับ ก็ลองชมคลิปดูได้นะครับ นี่ครับเครื่องยนต์รถสมบูรณ์มากๆนะครับ ราคาแสนต้นแบบนี้นะครับ ได้รถครอบครัวเอาไปใช้งานนะครับ นี่เลยครับ ไมล์แท้นะครับ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน กิโลเมตร เครื่อง สองพันห้า ออโต้ดีเซล ขับสี่ ขับสอง ได้นะครับ ทั้งสองระบบใช้งานได้ครบนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ไม่เคยชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถสภาพดีมากๆนะครับ มาชมได้เลยครับ เครื่องเกียร์นี่สมบูรณ์มากๆนะครับ คันนี้คุณลุงใช้งานแล้วก็ดูแลสภาพมาดีมากๆ รถสวยนะครับ เราเช็คเก็บระบบเรียบร้อยนะครับ ดูสีนะครับ กว้างนั่งสบายมีแร็คหลังคาพร้อมนะครับ ใครที่สนใจนะครับ รีบพิจารณานะครับ สภาพนี้ราคานี้จอดไม่นานนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ ใช้ได้ทั้งสองและสี่เลยนะครับ เลือกได้เลยนะครับ รถพร้อมมากๆนะครับ ก็สวยจริงๆ นี่นะครับ สีสันสวยงามระบบแอร์เย็นปกตินะครับ ใช้งานได้ปกติ ขับได้ทั่วไทย ขับได้สบายใจนะครับ ใครที่ชอบ เอเวอเรสต์นะครับ มาชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ถ้าพอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกที่กำลังหารถครอบครัว SUV รถเจ็ดที่นั่ง รุ่นนี้บอกเลยครับ กว้างมากๆนะครับ มีพื้นที่ใช้สอยเยอะ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ นี่ก็จะเป็นกล้องถอยนะครับ เนี่ยครับติดมาอย่างดีเลยนะครับ ถึงใครที่สนใจนะครับ บอกเลยครับว่าสวยๆนะครับ ใครที่ติดตามช่องนี้อยู่นะครับ ไม่สะดวกเดินทางนะครับ จับจองครับ รับรองจัดส่งถึงบ้านครับ ขายราคา ห หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลย เป็นตัวเลือกกับสมาชิกที่ชอบสไตล์นี้นะครับ ขอบพระคุณทุกการไลค์และการ ติดตามนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ